เราจะมา unboxing นะครับ นัตโตะผมอยากกินมานานแล้วแต่เราลองกันเลย อันดับแรกนะครับก็คือแกะก่อน ก็ไม่มีอะไรมากนะอันนี้จะเป็นแบบเป็นโฟมนะครับ เฮ้ยทำไมมันใช้โฟมวะอ๋ออารมณ์เหมือนแบบแพ็คเป็น อาหารมาเนาะ ดูนะครับดูพร้อมกัน โหไม่น่าเชื่อเลยอะ
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
เหมือนในรีวิวเป๊ะอันนี้จะเป็นโชยุนะครับแล้วเอ้าเขาไม่มีคัสตาร์ดให้เหรอโหแอบเซ็งนิดนึง จริงๆมันเขาต้องมีมัสตาร์ดโอ้โห สภาพ
กินได้ไหมเนี่ย
กลิ่นเป็นไงวะเนี่ยเอาจริงๆนะ เฮ้ยกลิ่นมันเหมือนแบบช็อกโกแลตเน่าอ่ะ ไหวไหมเนี่ยเอาจริงๆอ๋อมันเหมือน ช็อกโกแลตเน่า ช็อกโกแลตเน่าจริงๆเหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นช็อกโกแลตเน่าผมบอกเลย เน่ามาก นี่นะครับอันดับแรกต่อมาก็คือเราอ่ะต้องคนให้มันเกิดฟองเยอะที่สุดถ้ายิ่งฟองเยอะแสดงว่าจุลินทรีย์มันจะยิ่งเยอะแล้วมันจะดีครับ คือมันเป็นมิตรกับลำไส้มากเรามาเริ่มกันเลย ว้าว <chuckles> ดูดิ โอ้อันนี้แบบปกติเนี่ยคือยี่ห้ออื่นนะครับ มัน คือมันจะมีเขาเรียกว่า เม็ดเล็กเม็ดใหญ่แตกต่างกันไปนะแต่อันนี้จะเป็นเม็ดใหญ่ๆนิดนึงนะ คนยากอยู่นะ ต้องคนให้มันเกิดฟองครับพี่เลิศเป็นไงบ้างโอเคไหมพี่เลิศ ไวไหมครับ ใช้เวลานิดนึงนะ
เป็นไงครับตอนนี้หลังจากที่คนมาแล้วครับ
เดี๋ยวผมว่ากลิ่นมันแรงอ่ะพี่ ไหวไหมเนี่ย
ลองชิมดูหน่อยไหมครับ
ยังครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง เพราะรู้สึกว่าฟองมันเยอะได้มากกว่านี้อีก ผมว่ามันน่าจะได้ที่แล้วแหละ เอามาใส่ ปกติคือในรีวิวเนี่ยผม ว้าว โอ้ my god น่าอร่อยมากเลยครับพี่ เดี๋ยวผมลองก่อน
เป็นไงบ้างครับ หวานชื่นใจ คล้ายๆเต้าส่วนไหมครับ เป็นไงครับ
พี่ผมบอกไม่ถูกอะผมพูดจริงนะผมบอกไม่ถูกอะ
ลองเปรียบเทียบเต้าส่วนไทยกับเต้าส่วนญี่ปุ่นครับ
ไม่ มันไม่ใช่ครับ อันนี้นิดนึงนะ มันเหมือนเราผมจะอธิบายไงดีอะ รสกลิ่นเนี่ยโอเคนะสำหรับผมผมโอเค แล้ว ถ้าเป็นเรื่องของรสชาติเนี่ยมันจะขมปลายผมไม่เข้าใจว่ามันคือรสชาติของอะไรมันเหมือนเรากินเม็ดกาแฟที่มันคั่วแบบขมๆอะ ตรงปลายลิ้นนะครับ แต่ว่าสัมผัสแรกเออผมชอบ ผมว่ามันอร่อยอยู่
แต่กลิ่นมันเริ่มมาทางนี้แล้วนะครับ
ใช่ไหม <chuckles> ใช่ไหมครับ ลองไหมเอา
ไม่ไม่ไม่ ลองเลยคำใหญ่ๆไปเลยเออ โอ้โหน่ากินมากครับตอนนี้
จริงไหม ถือว่าโอเคนะ แต่ว่า ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบ ตรงปลาย อะไรก่อนที่เราจะกลืนอะมันจะเป็นขม
อ๋อ
ๆผมรู้แล้วมันต้องกินกับข้าวแล้วก็ on top ด้วยไข่ออนเซ็นจริงๆเหมือนที่เขาพากินแหละผมว่ามันน่าจะเข้ากันได้ดี แต่ผมชอบครับผมชอบโอเคเลยผ่านเลย เดี๋ยวต้องไปซื้ออีก เฮ้ยมันอร่อยนะพี่อย่าว่านะเอาจริงๆแต่ว่าถ้าจะให้กิน แบบไม่มีอะไรเลยอะคือบางคนเนี่ยเขาชอบนะแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบแต่ผมก็อยากลองเนี่ยผมก็แบบว่าเออมันก็พอกินได้นะ ผมเจอแล้ว Superfood ประเทศญี่ปุ่นครับเราต้องมา ต้องลองนะครับทุกคนต้องลองนะคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือรีวิวมันอาจจะแบบบางคนคือไม่ได้ก็คือไม่ได้นะแต่ว่าผมอะโอเคอยู่ อร่อยครับ ผมน่าจะใส่ซอสเยอะไปอะเพราะว่า กลิ่นซอสเยอะอะ ก็ไม่รู้นะว่าต้องใส่เท่าไหร่ ไม่เคยกินเหมือนกันครับ เนี่ย ว้าว โอ้โฮ ตอนนี้ฟองมาเต็มครับพี่ ว้าว แบบนี้เลยครับ มันใช่เลย แบบนี้เลย ใช่เลย จริงๆ แล้วเราจะลองอีกครั้งหนึ่ง คำนี้ให้มันฉ่ำๆไปเลยครับ อืม รสชาติดีกว่าเดิม จริงๆ รสชาติดีกว่าเดิม ผมบอกเลย love มาก